เออเริ่มเริ่มแรกเลยนะครับ มาเรียนเทรดเนี่ยด้วยด้วยอะไรทฤษฎี Elliott Wave มาก่อนนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าเราหาจุดที่มันจะไปหยุดเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าแต่ละสวิงเนี่ยมันจะ ไม่เท่ากันเนาะตามทฤษฎีเขาให้วัด Fibo เนาะแต่ว่ามันบางทีมันก็เลย Fibo ไปตลอดเลย ก็เลยไปหาเรื่อง demand supply ต่อครับ ทีนี้เนี่ยพอหลังจากไปหา search ข้อมูล demand supply ก็เลยเจอคลิปของพี่พล แล้วก็แล้วก็ติดตามตั้งแต่ตอนนั้นมาสังเกตว่าพี่พลจะอธิบายแบบ อธิบายแบบเห็นกราฟจริงๆอ่ะไม่ได้อธิบายแบบเป็นข้อหนึ่งข้อสองข้อสามตามทฤษฎีอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยเอาพอลองเอาไปใช้แล้วก็ พบว่ามันมันสามารถหา demand supply zone ได้ได้ได้จากกราฟจริง ๆ ไม่ใช่ว่าเราต้องไปวัดอะไรแบบ ตามทฤษฎีซึ่งมันยาก อันนี้เอาแบบเน้นใช้งานได้จริงก็เลยติดตามมาตลอดเลย หลังจากนั้นไล่ดูใน YouTube ทุกคลิปเลยครับ ไล่ไปยันยันสัมภาษณ์นักเรียนรีวิวอะไรเงี้ยโอ้โหเยอะมาก จนมั่นใจจริงๆมั่นใจจากจากนักเรียนนะ เพราะว่าทุกคนก็จะพูดเหมือนกันหมด แล้วก็สังเกตว่าเทรดได้เหมือนกันหมด ในรูปแบบในรูปแบบที่ ที่ที่มันเหมือนกับว่าเราเราเราทำให้เรามั่นใจอะว่าว่ารูปแบบนี้มันใช่อย่างเงี้ยครับ ก็เลยติดตามพี่พลมาตั้งแต่นั้น ติดตาม YouTube แล้วก็ไล่ดูเหมือนกันครับ ไปเจออ่าลิงก์เนาะก็กดเข้าไปดูก็เลยมาเจอเทรดอ่า เพจของพี่พลก็ก็ดูครับ ด้วยความที่ว่าเราเทรด Elliott Wave แล้วพอเจอบางหน้าเทรดที่ ประหลาดประหลาดเนาะเพราะว่าเราจะจะจะสวิงมันจะต้องไปตามสวิง แต่พี่พลแบบสามารถ คล่อมสวิงได้ด้วย <laughs> เราก็งง อ่าอะไรนี้ต้องเป็นอะไรที่มันแบบเราไม่เคยรู้จักมาก่อนแน่นอนนะครับ พยายามแกะเนาะแต่ผมก็แกะไม่ได้นะ ผมตอนนั้นคือไม่เข้าใจเลยอะครับ ก็เลยตัดสินใจทักไปหาพี่พล ว่า ว่า พี่พลมีสอนเห็นเห็นว่ามีพูดว่ามีลูกศิษย์มาเรียนเนี่ยครับ ก็เลยทักไปหา เพราะว่าอยากจะรู้มากว่า เราไม่ต้องเก็บเยอะยาวๆเหมือนที่เราเคยเคยเคยทำอ่ะ แต่เราสามารถได้ทุกวันได้ทุกวันอย่างเงี้ยครับ มันน่าจะถูกจริตกับเรามากกว่า ครับ อ่าจริงๆเอาจริงๆตอนแรกก็คือไม่มั่นใจนะ เพราะว่าผมมาเรียนมา สี่ที่ได้ ซึ่งแล้วแต่ละที่เนี่ยก็ ก็อย่างที่พี่พลว่าเนาะแบบโอ้โหโปรโมทเก่งอ่าดูน่าเชื่อถือแบบขั้นสุดอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเรียนมาแล้วก็ยังใช้งานไม่ได้ก็เลยกลัว ก็เลยกลัวไปเลยแล้วของพี่พลเนี่ยจะเป็นคลาสท้ายๆแล้วแต่ว่าที่ตัดสินใจว่าอ่ะจะเรียนเนี่ยก็เพราะว่า ลูกศิษย์พี่พลนะครับ พวกรุ่นพี่ทั้งหลายที่เขาเขามามาลงด้านหลังเนี่ย พูดเหมือนกันหมด ทุกคนมี pattern หรือแนวความคิดมี mindset วิธีการเข้าแบบเหมือนกันแบบมากๆเลยอะแล้วเขาทำได้เนาะเขาทำได้จริงๆอ่ารีวิวก็บอกว่าทำได้จริงๆแล้วก็มีรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับมีไม่ไม่ได้มาบอกว่าอ่าแคปตรงนั้นตรงนี้มาเฉพาะที่ที่ได้อะที่บางคนบอกว่ามีปัญหาตรงไหนมาคุยกับพี่พลพี่พลก็แก้ให้ได้อันนี้เราก็เลยมั่นใจมั่นใจว่าเขาอ่าพี่พลเนี่ยจะแก้ให้จริงๆไม่ใช่สอนแบบ วิดีโอสอนไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวใครตัวมันอย่างเงี้ยครับ ก็เลยตัดสินใจว่า มาขอเป็นลูกศิษย์ตามพี่พลไปอีกคนนึง แต่ก่อนเทรดแบบ Elliott ครับ Elliott Wave ทีนี้ ปัญหาของผมหลักๆเลยก็คืออ่าเขาบอก Elliott Wave เนี่ยจะเน้นให้เทรดที่อ่า Impulse เนาะให้หาคลื่นสามให้เจอปัญหาแรกคือมาเจอตอนที่มันไปแล้ว ทุกครั้ง <laughs> มันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกครั้งแล้วก็อ่ะมารอที่ correction wave ทีนี้ไอ้ตรงรอ correction wave เนี่ยมันจะมีปัญหามากมันจบหรือยัง ดูไม่รู้ครับว่ามันจบหรือยังแล้วเข้าไปเนี่ยพอตามทฤษฎีพอเราเข้าไปปุ๊บ มันจะลากเราลงไปต่อตลอดเลย แล้วพอพอเราทนไม่ได้เราคัดมันก็พุ่งกลับขึ้นมา เนี่ยครับมันมันทำให้เป็นปัญหามากแล้วก็โดนโดนอย่างเงี้ยตลอดจริงๆแล้วเราวิเคราะห์ถูกแต่ว่าเราเข้าไม่ถูก วิวิเคราะห์ทางถูกแต่เราเข้าไม่ได้เข้าแล้วมัน มีปัญหาเรื่องจิตใจในการที่จะต้อง hold position ตลอดเนี่ยครับอันนี้คือปัญหาเนาะครับ ตอนแต่ก่อนเนี่ยที่ที่เทรดเองนะครับแล้วมันจะมีสถิติเนาะผมเทรดใน Binance เป็นหลักเนี่ย สถิติ win rate มันอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ซึ่งมันน้อยมากแต่พอมารู้วิธีการที่พี่พลส่งส่งวิดีโอมาให้ครับวิธีการเรียนลักษณะ หน้าเทรดต่างๆแนวทางแล้วก็ที่สำคัญเลยวิธีการทำ back test ในสไตล์ของพี่พลเนี่ยมัน มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะครับว่าเราควรจะต้องมีแนวทางในการเริ่มต้นยังไงศึกษายังไงซึ่งหลังจากดูวิดีโอจบไปประมาณรอบแรกเนี่ยดูแค่ดูรอบแรกเราก็ทำ back test ตามที่พี่พลบอกเนี่ย win rate มันขึ้นมาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในในสัปดาห์แรกๆที่เรียนแล้วหลังจากที่ดูไปสักสองรอบครับสามรอบแล้วทำ back test ใหม่จนถึงวันที่โค้ชเนี่ย win rate ขึ้นมา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่ง ความมั่นใจว่าเราจะสามารถเทรดได้เนี่ยมันมันมันเพิ่มขึ้นมาแบบหลายเท่าตัวครับ คอร์สอื่นๆที่เรียนมาเนี่ยมันจะมีทั้งทั้งเรียนเรียนซูม ก็มีนะครับแล้วก็เป็นวิดีโอส่งมาให้ก็มีซึ่ง ถ้าถ้าแบบที่เรียนเรียนซูมเนี่ยก็จะเป็นคลาสที่ใหญ่มาก มันจะเขาก็เขาก็จะสอนไปเรื่อยๆครับสอนทฤษฎีไปเรื่อยๆแล้วก็เอาหน้าเทรดเอารูปแบบของเขามาให้ดูแล้วก็ให้เรากลับไปเหมือนไปทำเอง แล้วก็มีปัญหาอะไรตรงไหนก็ให้ทักถามมาอย่างเงี้ยครับซึ่งบางทีเราเอากลับไปทำแล้วอ่ะ ปัญหามันก็เยอะมากจนไม่รู้จะถามตรงไหน แล้วพอ พอถามไปมันก็ไม่ถูกจุดตอบบางทีเขาก็จะตอบตามทฤษฎีกลับมาเหมือนมาอ่าว่าอ่ากลับไปดูตรงนี้นะคลิปที่เท่านี้เท่านี้ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ ปัญหาเรามันไม่ได้เป็นปัญหาเดี่ยวๆบางทีมันเป็นปัญหาหลายๆอย่างมารวมๆกันนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้เงี้ยครับ ส่วนอีกไอไออีกคลาสหนึ่งที่ไปเรียนเป็นวิดีโอล้วนๆเลย แล้วก็จะมีห้องส่งการบ้านอ่ะก็ส่งไปเหมือนกันครับ แต่ก็ บางทีก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รับการแก้กลับมา เขาก็จะเอาการบ้านที่ซ้ำๆกันของหลายๆคนมารวม แล้วก็มาอธิบายทีเดียวในคลาสต่อไปอะไรเงี้ยครับ มันก็จะไม่ได้ใช่เจาะจงมาแก้ไขของเราโดยตรง แต่ของพี่พลเนี่ย ตรวจกันเป็นเป็นรายคนเลย <coughs> ไล่กันเป็นทีละหน้าเลยหน้าแบบเทรดนี้เทรดที่สองเทรดที่สามเทรดไหนมีปัญหาคือแก้กันตรงนั้นเลย แล้วก็ ช่วงแรกๆก็ก็จะเห็นเลยว่าอ๋อนี่นี่นี่อันนี้คือปัญหาของเราจริงๆ ซึ่งบางทีถ้าพี่พลไม่พูดมาเราไม่รู้ตัวนะ ว่าอันนั้นนะคือปัญหาของเรา แต่พอพอพี่พลมาโค้ชให้มามามาอธิบายให้ถึงอ๋ออันนี้แหละ อันนี้แหละ มันเป็นปัญหาของเรา แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องไปเริ่มแก้ตรงไหน เนี้ยครับ แนะนำเลยครับว่าถ้าถ้าใครลังเลเนี่ย ต้องต้องมาให้พี่พลสกัดจุดครับ <laughs> รับรองว่าหายแน่นอน ครับ อ่าเรียนเรียนแล้วเนี่ยแก้ปัญหาได้อย่างปัญหาหลักๆผมก็คือ การ การเข้าเนาะเพราะว่าเราเรารู้แล้วล่ะว่าเราจะเข้าหลังจากจบ correction แต่ ตรงไหนล่ะที่มันจบมันมีอะไรมาดูอะไรเงี้ยครับ อ่าวิธีการที่พี่พลบอกเนี่ยมันมัน มันทำให้เราเข้าได้เลย หาจุดที่ อะไรอ่ะมีมีพี่พลจะบอกเสมอว่ามันต้องมีกำแพงกั้นทั้งหลัง มีแนวอะไรสักอย่างมารับด้านหลัง key level หรืออะไรก็ตามที่พี่พลสอน แล้วเราก็ไปเลือกใช้นะครับ แล้วพอหลังจากที่มันชนกำแพงแล้ว มันต้องเตรียมตัวจะเด้งอ่ะซึ่งสัญญาณตรงนั้นนะทำให้เรา มันแก้ปัญหาผมได้เลยว่าเออนี่แหละจุดนี้แหละที่เรา มันมันจบละ เราเตรียมตัวที่จะเข้าได้อย่างเงี้ยครับ แก้ปัญหาได้เลยครับ เนื้อหาในคอร์สวิดีโอที่พี่พลส่งมาในใน section แรกที่ให้เรียนนะครับ มันเป็นเนื้อหาที่ครบถ้วนสมบูรณ์มาก ที่เราจะเอาไปไปใช้ ไม่ไม่เพียงแต่เนื้อหาที่พี่พลส่งมาให้นะครับ ใครที่อยากจะเริ่มเนี่ยลองไปดูใน YouTube ของพี่พลก่อนก็ได้ ตรงนั้นนี่คือแบบเราเหมือนเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเลยอะช้อปปิ้งเนื้อหามาใช้ได้เลย แล้วที่พี่พลส่งมาให้นี่คือละเอียดเข้าไปกว่านั้นอีก ละเอียดมากเนื้อหาวิดีโอนี่ดูกันเป็น ผมจำได้ว่าใช้เวลาดูเกือบเกือบสามสัปดาห์กว่าจะหมดนะครับ ซึ่ง พี่พลก็ย้ำนะว่ามันไม่ต้องใช้ทั้งหมดนั้นอ่ะเพราะมันเยอะจริงๆ ถ้าเอาทุกอย่างมาใช้ทั้งหมดนั้น ผมว่าไม่ได้เทรดอ่ะเพราะว่ากว่าจะวิเคราะห์เสร็จก็ กราฟมันไปแล้วครับ ก็เลือกเอาที่เราจะจะใช้มา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีอีก section หนึ่งที่เป็นอ่า อะไรอ่ะเป็นเป็นตรวจการบ้านของนักเรียนเก่าครับ ตรงนั้นนี่ก็คือของ rare เป็น premium item เพราะว่าเราไปดูเนี่ยแต่ละคนก็จะมีสไตล์การเทรด ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไปในแนวทางของพี่พลเนาะอพอดูไปเรื่อยๆ เราจะเจอคนที่อันนี้แหละ คนนี้แหละ เป็นแบบเรา เราเป็นแบบนี้ เราเป็นแบบนักเรียนศิษย์เก่าท่านนี้ เราก็นั่งดูซ้ำๆเลยครับ ผมก็จะนั่งดูซ้ำๆซ้ำๆซึ่ง เนื้อหา มันละเอียดมากจนจนสามารถที่จะ Copy มาใช้งานในการเทรดของเราได้เลย ครับ เบื้องต้นเนี่ยตอนนี้เราเรา เทรดเป็นอาชีพเสริมอยู่ ซึ่ง รายได้ที่ได้จากตรงนี้เนี่ย ก็ก็มันก็เป็นอาชีพเสริมที่มันทำให้เราแบบฟูขึ้นอ่ะ ใจฟูเรามีรายได้ขึ้นมาอีกทางหนึ่งแล้วก็กำลังพัฒนาอยู่ก็ฝึกซ้อมตามที่พี่พลบอก แล้วก็มั่นใจว่า แนวทางที่พี่พลให้เนี่ยสามารถไปเป็นอาชีพหลักได้แน่นอน แค่วิดีโออย่างเดียวก็ใช้งานได้จริงครับ เพราะว่าจากจบเรียนจบวิดีโอ แล้วก็ลองทำ backtest ตามที่พี่พลสอนในวิดีโอเนาะยังไม่ได้เข้า coaching เลย winrate มันก็ขึ้นเลยครับ มันมันเกินถ้าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่าก็รอดแล้วนะสำหรับที่ที่คนที่จะเทรดทั่วไป เพราะว่า คือเกินครึ่งอะแล้ว อาร์ อาร์ มันก็มันก็ต้อง cover อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่สายเทรดนะครับ แค่วิดีโอก็ใช้งานได้แล้วครับ ครอบคลุมทุกอย่างเอาไปใช้ได้จริง ๆ ครับ บรรยากาศการเรียนวันแรกตื่นเต้นมาก ๆ ครับ เพราะว่า เเราไม่เคยไม่เคย coaching แบบแบบไลน์เหมือนอันนี้อันนี้เรียนกลุ่ม แต่มันก็เหมือนกับโค้ชรายบุคคลเลยนะ เพราะว่า พี่พลก็จะพูดถึงหน้าเทรดหรือปัญหาของแต่ละคนไล่ไปทีละคนเลย เราก็แบบไม่เคยโค้ชแบบนี้มาก่อนเนี้ยครับ การบ้านที่ส่งไปก็ เราก็ไม่รู้แหละว่าเราเราเป็นยังไงอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากๆ แต่ว่ายังดีว่าเราไม่ใช่คนแรก <laughs> พอผ่านคนที่สองคนที่สามไปแล้วก็อ๋อพี่พลใจดีไม่ไม่ได้ดุแล้วก็ ค่อยๆอ่าอธิบายปัญหา ค่อยๆแก้ไขอะไรเงี้ยครับ ถือว่าดีครับพี่พลก็พยายามจะคุยเล่นสนุกแล้วแต่ว่า วันแรกอ่ะทุกคนก็ยังอาจจะยังไม่รู้จักกันอย่างเงี้ยครับในกลุ่มเนาะเราก็ยังเกรงๆอยู่ครับ แต่พอผ่านคลาสแรกไปได้วันที่คลาสที่สองคลาสที่สามก็ดีขึ้นครับ สนุกมากในกลุ่มเพื่อนๆก็เข้าใจกัน แล้วก็ค่อยๆคุยเล่นอ่ะ มันก็สนุกขึ้นนะครับบรรยากาศเป็นกันเองช่วยกันครับ อ่าเข้าคม อันอันนี้นี่คมมากถ้าเรียนกับพี่พลเนี่ยจะจะทุกคนนะจะเข้าได้คมไปสังเกตจาก เอฟ ซี หรือนักเรียนเก่าๆที่ที่มาคอมเมนต์หน้าเพจพี่พลได้ครับหน้าหน้าเทรดเขาที่เขาเข้าเนี่ยคมจริง มันสามารถเข้าในจุดที่มันเข้าแล้วมันพุ่ง แบบ ไปเลยเงี้ยครับไม่ต้องมารออันนี้ทำได้จริงแล้ว stop สั้นด้วยครับถ้าเกิดว่าฝึกมาตามที่พลบอกนะ สามารถทำ stop ได้แบบ สั้นมากๆอะครับ ผมผมส่งการบ้านพี่พลสั้นสุดก็เท่าไหร่อะ จำได้ว่ายี่สิบ pip อะ ซึ่งถ้าเกิดเทรดสมัยก่อนเนี่ยมัน เป็นหลายร้อย pip ครับ stop เนี่ย แต่ว่าพอมาเรียนปุ๊บมันสั้นจริงๆแล้วก็ไอ้การที่ stop สั้นเข้าคมพุ่งเร็วเนี่ยมันทำให้จบงานเร็วมันดีมากครับแล้วก็ทำได้จริง confirm ว่าทำได้จริงครับผม ลักษณะการเทรดผมเปลี่ยนไปเลยครับจากเทรดสวิงกลายมาเป็น day trade มาเป็น แนวทางพี่พลเลยเป็น เป็นเป็นตามเป็นเป็น day trade ตามไปด้วยเพราะว่า แต่ก่อนเนี่ยที่เทรดแล้วมันไม่ได้ผลเพราะว่าเรารอไม่ได้ครับแล้วก็แนวทางการเทรด swing trade อาจจะไม่ใช่คำตอบ ดังนั้นพอมาเปลี่ยนเป็น day trade เนี่ยเทรดสั้นจบเร็วเป็นวิธีการที่ถูกจริตมากกว่าครับก็เลยก็เลยยึดแนวทางนี้มาเลยแล้วก็มันทำให้สบายใจขึ้นในการเทรดจบงานเร็วแล้วก็เครียดน้อยลงครับผม เคยไปคุยกับกลุ่มกลุ่มเก่าๆที่ที่เคยเรียนด้วยกันนะครับแล้วก็บางคนก็จะรู้จักพี่พลอยู่แล้วแล้วพอเราไปบอกว่าเราเรียนกับโค้ชพลเรียนกับพี่พลอ่ะทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้อันนี้นี่คือ เป็นโค้ชอาจารย์ที่สอนให้ โต้คลื่นไปกับกระแสน้ำแบบจริงๆอ่ะไม่สวนไปตามเทรนด์ไปตามตลาดไม่เคย ล้มไปกับตลาดเลยแล้วก็ ที่ที่บอกมาทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคือเข้าคมพี่พลเข้าคมมาก เร็วมากแล้วก็อ่า ไม่ไม่อะไรอ่ะไม่ไม่ถือยาวไม่ไม่เครียดเทรดแบบพี่พลนี่คือ ดีมากอะครับเป็นเป็นเป็น day trade แล้วก็หลายคนก็ พอรู้ว่าเราเรียนเรียนกับโค้ชพลเนาะเขาก็จะเริ่มเอาหน้าเทรดของเขาอะมาแชร์ให้เราดูละแล้วก็ได้ไหมได้ไหมแล้วพอมาเทียบกันมันก็จะเหมือนกันหมดครับอันนี้ confirm นะถ้าใครเป็นเป็นลูกศิษย์ของพี่พลมาก่อนเนี่ยเวลามาดูถ้าเกิดเทรดเทรด อ่า index ตัวเดียวกันอย่างเงี้ยมันก็จะเข้าตรงตรงเนี้ยแหละที่เดียวกันหมดครับผม เอ่อครับก็จากเป็นคนที่เคยเรียนมาหลายที่เหมือนกันนะครับก็จะบอกว่ามาเรียนกับ พี่พลเนี่ยสบายใจกว่า อ่ามากๆกับหลายที่คืออาจารย์ท่านอื่นบางที่ก็ก็ คือเขาไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับเขาก็สอนดีสอนโอเคแต่ด้วยความที่ว่าหลักสูตรของเขาอะอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าหลักสูตรของพี่พลยังไม่เหมือนกันถ้าใครอยากจะอ่าให้เห็นถึงจุดที่มีปัญหาของตัวเองจริงๆแล้วก็ให้ให้พี่พลช่วยแก้จริงๆเนี่ยอันนี้แนะนำเลยครับเพราะว่าพี่พลเนี่ย มีประสบการณ์สูงมากแล้วก็รู้หลายอย่างบางครั้งเนี่ยเราเทรดผิดเทรดเราไม่ได้โดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเนี่ยผิดตรงไหนแต่พอมาเรียนกับพี่พลเนี่ยพี่พลก็ แก้ปัญหาตรงนั้นให้เราได้ แล้วก็ไม่ไม่ใช่ปล่อยด้วยนะ คือพอเห็นปัญหาปุ๊บเราก็จะย้ำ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 อยู่ตรงนั้นอ่ะ จนกว่าเราจะหลุดจากปัญหานั้นได้ อย่างเงี้ยครับ ไม่ไม่ทิ้ง แล้วก็ดูแลนักเรียน ดูแลลูกศิษย์ถามได้ตลอดครับ แนะนำจริงๆครับว่า ให้มาลองคุยกับพี่พลดูก่อน แล้วก็ตัดสินใจเรียนกับพี่พลได้เลยครับ ครับ มาของแท้ของ original ดีกว่าครับ <laughs> แล้วก็คนที่ก๊อปไปเราก็ไม่รู้ว่า เขามีจริตยังไง เขาจะดูแลเราแบบไหนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ หน้าเทรดที่ก๊อปไปเนี่ย เขาก็อาจจะได้แค่แค่วิธีการไปเนาะ แต่ว่า แนวทางหรือว่าประสบการณ์ที่จะมาแก้ไขให้เรา แล้วก็ช่วยเหลือเราเนี่ย คงจะสู้พี่พลไม่ได้ เพราะว่าพี่พลเองเทรดมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีละ ประสบการณ์มาก มีลูกศิษย์หลากหลายแนว แล้วก็บางคนเนี่ยแค่ส่งการบ้านไปเนี่ยยังไม่ทันเจอตัวเลยพี่พลก็บอกได้เลยว่าคนนี้แบบเทรดแบบไหนมีปัญหายังไง ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่ามันมาจากประสบการณ์ล้วนๆ มันไม่สามารถที่จะแค่รู้ขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เอาไปสอนคนอื่นได้ อย่างตัวผมเองเนี่ยเรียนมาเนี่ย ก็เอามาเทรดเอามาใช้งานได้จริงตามที่พี่พลสอนมา แต่ว่าประสบการณ์เราก็ยังไม่มากพอ และไอ้องค์ความรู้ที่เรามีแค่นี้มันก็ยังไปสอนคนอื่นมากไม่ได้หรอกครับ ดังนั้นถ้าไปเจอ คนอื่นมาอย่างเงี้ย อาจจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้จริงๆ ผมมั่นใจว่า มามาเรียนกับพี่พลเลยเนี่ยจะถูกจุดมากกว่าครับผม